สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ มาแกล้งแมวกันดีกว่า แมวหลงมาครับ ตัวนี้ชื่อนำโชค อันนี้ คือเขาแกล้งหลับครับ นำโชคนำโชคนำโชค ตั้งชื่อนำโชคให้ครับ รู้เรื่องนะเนี่ย นำโชค ทำอะไร ฮะ ตอนเช้าๆนะครับ ชอบมาปลุกครับ คือตอนที่ผมเลิกงานมาเนี่ย เขาจะพอเปิดประตูเนี่ยเขาจะมาเลย พอก่อนจะนอนเนี่ยนะ เขาก็รู้ตัวครับ เขาก็แบบว่าไปยืนตรงหน้าประตูเนี่ย คือ จะออกไปอ่ะ คือผมทำที่นอนไว้ให้ข้างนอกครับ จะมีลังแล้วก็มีผ้า อันเนี้ยเขากำลังท้องครับ หลงมาครับผม ก็มาอยู่เนี่ย เจอผมนี่รีบวิ่งมาเลย พอดีที่บ้านฝนตกครับ แล้ววิ่งมาแล้วไถลลื่นชนตู้กับข้าวอ่ะ <laughs> ผมอยู่ในครัวไง น่ารักครับ ร้องเมี้ยวเมี้ยวตอนเช้า เหมือนมาปลุกให้เราไปทำงานอ่ะ ตอนกลางคืนพอผมจะขึ้นนอนเขาก็รู้เวลาแล้วล่ะ คือแบบว่าไปยืนตรงหน้าประตูให้ผมเปิดประตูให้ แล้วก็ไปนอนข้างนอกครับ นำโชค เมียว ทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ อันเนี้ยเขากำลังท้องครับ ก็เลยสงสารครับ ก็ให้ข้าวให้น้ำให้อาหารเขาแหละ คือดีอย่างหนึ่งครับ เขาไม่ไอ้นี่ฮะ ไม่ขี้ไม่เยี่ยวอ่ะ ในบ้านอ่ะ รู้เรื่องมากครับ น่ารัก จะร้องเหมียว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  เนี่ยกำลังท้องครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ ท้อง ไหน โชว์ดิ นี่ เนี่ยครับ ท้องเบ้อเร่อเลยครับ ใกล้จะคลอดแล้ว นี่ <laughs> น่ารักครับ ขี้เล่น ดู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  เนี่ย ครองพื้นที่เลย บางทีก็เป็นนอนเนี่ยบนโซฟาเนี่ย นอนสบายเลยนะ เนี่ย ขี้อ้อนมากครับ ผมก็เตรียมที่ให้เขาคลอดลูกแล้วล่ะ แต่ว่าน่าจะอีกสัก น่าจะเดือนกว่าๆมั้ง เนี่ยก็เป็นเพื่อนคลายเหงาได้ครับ เวลาหลังเลิกงานนะ เนี่ยแต่ชอบวิ่งขึ้นข้างบนเนี่ย ชอบไปร้องเหมียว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 ตรงหน้าห้องนอนผม ชอบสำรวจครับ นี่ครับแมวที่หลงมาที่ ผมบอกว่าผมจะอัปเดตให้ดู เขาท้องครับ น่าสงสารครับ นี่ ก็เป็นถามว่าเป็นคนรักแมวไหมก็ <coughs> คือเขาไม่ขับถ่ายในบ้านก็โอเคแล้วครับ น่ารักครับ อาจจะไร้สาระหน่อยนะ ก็คือแต่แฟนคลับหลายคนก็ อยากจะเห็นว่าแมวหลงมาจริงหรือเปล่า ก็เนี่ยหลงมาจริงครับ ไม่รู้เป็นแมวใครแต่ว่าผมก็ถามเพื่อนบ้านแล้วนะ ก็ เหมือนไม่มีเจ้าของอ่ะ ผมก็เลย ให้อาหารครับ เขาเลยมาเนี่ย <laughs> โอเค ก็น่ารักดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มา บอกแฟนคลับเฉยๆว่า <coughs> หลายๆหลายๆท่านถามมา แมวหลงมาจริงไหม เนี่ยจริงครับ <laughs> ก็รับเลี้ยงใหม่ ชื่อเจ้านำโชคครับ ตั้งชื่อให้เขาก็รู้เรื่องนะ รู้ชื่อเขานะ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิป นี้ก็ไม่มีอะไร นะ สวัสดีก่อนดิ สวัสดีก่อน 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 เร็ว <laughs> กันอีกครั้ง โอเคครับ สวัสดีครับผม